โอ้ยบาทแข็งทำคนหน้าแตกเป็นเสียงเลยโอ้วันนี้ทำไม ก็มีคนบอกว่าบาทแข็งเนี่ยทำให้มันดีต่อการส่งออกอายมันไม่ใช่แล้วไปฟังใครมา อย่างนี้ต้องพลิกตำราเศรษฐศาสตร์กันใหม่หมดเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วยังไง บาทแข็งมันคืออะไรยังไงอ๋อก็อย่างนี้ไงเวลาที่เราจะค้าขายกับต่างประเทศมันก็จะมามีการเทียบเคียงเงินสกุลเนาะ ดอลลาร์กับไทยอย่างเงี้ยมันก็ต้องเทียบเคียงว่า1ดอลลาร์ของสหรัฐมันเทียบกับไทยแล้วเนี่ยมันเท่ากับกี่บาทสมมุติ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะสมมุติว่าเท่ากับ35บาทแล้วกัน35บาทนั่นคือถือว่าเป็นปกติเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าบาทมันแข็งแปลว่าอะไร แปลว่ามูลค่าของเงินบาทเนี่ยมันมีคุณค่ามันมีมูลค่ามากขึ้น นั่นหมายความว่า1ดอลลาร์แต่เดิมเท่ากับ35บาทมันไม่ใช่แล้วมัน ไม่ถึง35สิเพราะว่าคุณค่าของมันสูงขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นมันใช้ไม่ถึง35บาทและเอาไปแลกเนี่ยมันอาจจะใช้แค่34หรือ33หรือ32ก็แล้วแต่ว่า มัน บาทมันแข็งขนาดไหน เนี่ยบาทแข็งบาทแข็ง หรือเทียบหรือมองตรงข้ามก็คือว่าเฮ้ยแต่ก่อนนะ การที่เองจะได้35บาทไปเนี่ย ต้องใช้1ดอลลาร์นะแต่ตอนนี้การที่จะได้35บาทไปเนี่ยเอาไปแลกเนี่ยเองต้องใช้มากกว่า1ดอลลาร์นะเพราะว่าคุณค่าของเงินบาทมันสูงขึ้นไงเองต้องใช้มากกว่า1ดอลลาร์นะ1ดอลลาร์เท่าไหร่ก็ว่าไปกี่เซนกี่อะไรก็ว่าไปนี่คือ บาทแข็งบาทแข็งนี่บาทแข็งมีผลยังไงอ่ะ กรณีส่งออกลำบากเอ้ยจากเลยจากเลยเพราะว่า แต่ก่อนนะ ส่งออกของมาไป1ชิ้นเนี่ยราคา1ดอลเนี่ย เราก็ได้เงิน ดอลมาปุ๊บเอาไปแลกมันได้เท่าไหร่ได้35ไงแต่ตอนนี้ พอเอามาแลกปั๊บ1ดอลเท่าเดิมเนี่ยมันแลกไม่เต็มไม่ถึงไม่ได้35มันอาจจะได้34 33 32 31แล้วแต่ว่ามันจะแข็งมากขนาดไหนแข็งโป๊กขนาดไหน <laughs> แต่มันก็ไม่ใช่มีผลเสียอย่างเดียวนะ บอกว่าแต่อีกมุมหนึ่งผู้นำเข้านี่เฮเลยนะเฮเลยนะชอบเลยหวาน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 เพราะแต่ก่อนซื้อของเข้ามา1ชิ้น จ่าย1ดอลลาร์เนี่ยหมายความว่าเขาเท่ากับเอาเงินบาทไทยจ่ายไป35ถูกไหม35บาทแต่เมื่อคุณค่าของเงินไทยมันมีคุณค่ามากขึ้นแทนที่จะต้องเอา35ไปจ่ายเฮ้ยไม่ต้องเอา34ก็พอแล้วเทียบเท่ากับ1ดอลเนี่ยหรืออาจจะเอาแค่33ก็พอแล้วเอาไปเทียบกับ1ดอลจ่ายเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่ว่าอยู่ฝั่งไหนไง ถ้าอยู่ฝั่งส่งออกก็ปาดน้ำตาปาดเหงื่อไป ถ้าอยู่ฝั่งที่นำเข้าก็แฮ่ แฮ่ แฮ่ โอ้ มันก็เป็นชะนี้แหละโยม โอ้ย